เอโยวุฒิสวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถสไตล์คลาสสิกโมเดิร์นเข้าใหม่นะลูกค้าที่สภาพใหม่มากเลยนะฮะเป็นรุ่น YAMAHA XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นะครับลูกค้าคันนี้รถเดิมๆสวยๆเลยนะครับชุดสีตัวรถนะฮะลูกค้านะเป็นสีขาวตัดแดงสวยๆเลย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ครับผมนะเป็นระบบหัวฉีดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมท้ายเดิมนะครับผมสวยๆเลยนะฮะเจ้าคันนี้มาพร้อมกับโช้คหน้า upside down สีทองครับลูกค้าสวยมากๆเลยนะฮะอ่ะไฟหน้า แอล อี ดี กลมๆสวยๆเลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะลูกค้าแล้วอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะเป็นแบบริ้วรอยขีดข่วนนะครับเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับรถสวยรถใหม่ครับลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับเจ้าคันนี้ได้กุญแจมาถึงสองดอกเลยเลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่เพียง หกพันหนึ่งร้อย กิโลเท่านั้นนะครับผมโอ้โห สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะฮะโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบครับท้ายเดิมระบบไฟติดครบเลยครับลูกค้าใครที่แบบว่าอยากได้ XSR ขับขี่นะครับผมแนะนำเจ้าคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับรีบมาจัดกันได้เลยตอนนี้ XSR เข้ามาเติมที่ร้านมาให้แล้วนะครับผม อ่าประมาณนี้เลยเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลครับลูกค้าใครที่อยากจะจะขับขี่รถสไตล์คลาสสิกโมเดิร์นนะผมแนะนำ XSR นะครับขับขี่ดีมากๆอัตราเร่งโคตรดีนะครับเจ้าคันนี้นะลูกค้ามีเล่มเขียวเอกสารครบเลยนะครับหากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ